สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม ราคา 200 บาททุกรายการครับผม แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ 2 องค์ก็ลดเหลือ 300 บาทครับผม ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่ 1 เลยครับ เป็นพระสมเด็จครับผม นี่ครับนี่จะเป็นรายการที่ 1 นะครับผม นี่ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นี่ครับผม จะเป็นรายการที่ 1 นะครับ นี่ครับผมจะเป็นรายการที่ 1 ครับผมอันนี้ราคา 200 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ 2 ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่ 2 ครับ ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งเป็ดกับผมได้เลยนะครับผม ไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข 2 นะครับ วันนี้ 200 บาททุกรายการเลยครับผม นี่ครับ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ 2 องค์ก็ลดเหลือ 300 บาทเหมือนเดิมครับผม มีมาแบ่งปันให้พี่ๆอีกแล้วครับสำหรับช่วงเช้าของวันเสาร์ครับผม นี่ครับผม จะเป็นหมายเลข 2 ครับผม ราคา 200 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข 3 ครับผม นี่เป็นพระขุนแผนครับผม นี่ครับเนื้อดินครับผมอันนี้เป็นหมายเลข 3 นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข 3 นะครับผม นี่ครับหมายเลข3ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายหมายเลข4ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่ครับผม จะเป็นหมายเลข4ครับผม นี่ครับผมหมายเลข4ครับผมอันนี้ นี่ครับหมายเลข4ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระกลีบบัวหมายเลข5ครับผม นี่ครับ นี่เป็นหมายเลข5ครับผม นี่ครับผมหมายเลข5ครับผมอันนี้ นี่ครับหมายเลข5ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข6ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลข6นะครับ นี่ครับผมจะเป็นหมายเลข6ครับผมอันนี้ นี่ครับหมายเลข6ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายหมายเลข7ครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลข7นะครับ นี่ครับผมหมายเลข7ครับผมอันนี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับผม นี่ครับผมหมายเลข7ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข8ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลข8นะครับผม นี่ครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผม นี่ครับ ปี2506ครับผมนี่ครับ ความเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้ครับผมเป็นหมายเลข8ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข9ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลข9นะครับผม แล้วรูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นี่ครับผมเป็นหมายเลข9ครับผมอันนี้ นี่ครับผม หมายเลข9ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข10ครับผมอันนี้เป็นเหรียญโล่หลวงพ่อโสธรครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลข10นะครับ นี่ครับผมเป็น80ปีกรมตำรวจครับผมเป็นหมายเลข10นะครับ นี่ครับผมหมายเลข10ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายหมายเลข11ครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลข11นะครับ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับผม สำหรับช่วงเช้านี้ก็2องค์300บาทเหมือนเดิมครับผม นะครับผมนี่จะเป็นหมายเลข11นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ 11ครับผม ราคา 200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 12ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาครับผม เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ นี่ครับ เป็นรายการที่ 12นะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาครับผม นี่ครับผม หลวงพ่อทองมา อันนี้พิมพ์ว่าย้อนยุคนะครับนี่ ปี 2541ครับผม นี่ครับผม นี่เป็นรายการที่ 12ครับผม นี่อุดมทรัพย์ครับ นี่เป็นรายการที่ 12ครับผม ราคา 200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 13ครับผม เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่ 13นะครับ รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายครับผม นี่ครับผมเป็นรายการที่ 13ครับผม อาจารย์ฟั่นอาจารโลครับผม นี่ครับรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายครับผม ปี 2507ครับผม นี่ครับเป็นรายการที่ 13ครับผม ราคา 200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 14ครับผม เป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยครับผมนี่ เป็นรายการที่ 14นะครับ200 บาททุกรายการเลยนะครับผม สำหรับช่วงเช้าวันเสาร์ครับผมนี่200 บาททุกรายการครับผม นี่จะเป็นหมายเลข 14นะครับผม นี่ครับหมายเลข 14ครับผม ราคา 200 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข 15อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผม นี่ เป็นหมายเลข 15ครับผมอันนี้ ปี 17นะครับผม นี่ครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นพิเศษครับผม นี่ครับผม ข้างหลังเป็นยันตะกร้อครับผมนี่ อันนี้จะเป็นรายการที่ 15นะครับ นี่ครับผมรายการที่15ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่16ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่16นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่16ครับผม นี่ครับผมรายการที่16ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่17ครับผมอันนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นครับผมภูริทัตโตครับผมเป็นรายการที่17นะครับ นี่ครับผมพระอาจารย์มั่นครับผม เป็นรายการที่17ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นี่ครับอุดมสมพรครับผม นี่ครับเป็นหมายเลขที่17ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่18ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลขที่18นะครับ นี่ครับผมหมายเลขที่18ครับผมอันนี้ นี่ครับผม หมายเลขที่18ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่19ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหลังตาโล่นะครับเป็นหมายเลขที่19ครับผม นี่ครับผมเป็นหมายเลขที่19ครับผม นี่ครับหมายเลขที่19ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่20ครับผมอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมครับผมนี่ เป็นหมายเลขที่20นะครับองค์เล็กๆครับผมอันนี้องค์ไม่ใหญ่นะ นี่ครับหลวงปู่ทิมครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลขที่20ครับผม นี่ครับ หมายเลขที่20ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่21ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลขที่21นะครับนี่มีภาษาจีนด้านหลังครับผม นี่ครับผมเป็นหมายเลขที่21ครับผมอันนี้ นี่ครับ นี่จะเป็นหมายเลขที่21ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่22ครับผมอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเหนือว่านครับผมเป็นหมายเลขที่22นะครับ นี่ครับผมเป็นหมายเลขที่22ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่23ครับผม นี่ครับนี่จะเป็นหมายเลขที่23นะครับ นี่ครับผมหมายเลขที่23ครับผมอันนี้ วันนี้2องค์300บาทเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่วงเช้าของวันเสาร์ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นหมายเลขที่23นะครับราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่24ครับผมอันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับผมหมายเลขที่24ครับ นี่ครับผม จะเป็นหมายเลขที่24นะครับ นี่ครับผมหมายเลข24ครับ ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลขที่24ครับผมราคา200บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ